ทำเนียบรัฐบาลอันสง่างาม ทำหน้าที่ต้อนรับบุคคลสำคัญระดับผู้นำของประเทศ ทั้งยังเป็นสถานที่จัดรัฐพิธีมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ต้องถูกกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยบุกเข้ายึดครอง และที่สำคัญเป็นการทำลายสัญลักษณ์ของศูนย์อำนาจฝ่ายบริหารลงอย่างย่อยยับ นับตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคม 2551 ที่กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยบุกยึดทำเนียบรัฐบาลได้สำเร็จและยึดพื้นที่ยาวนานกว่า 3 เดือน ภาพที่ปรากฏชัดก็คือรัฐบาลไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายกับคนกลุ่มนี้ได้ ประกอบกับท่าทีนิ่งเฉยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาของฝ่ายที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับฝ่ายบริหารสูงสุดของประเทศ จึงนำไปสู่ประเด็นที่น่าขบคิดว่าเป็นไปได้อย่างไร หรือมีปัจจัยอื่นที่มากกว่านั้นอีกหรือไม่ ทำเนียบรัฐบาลเปลี่ยนสภาพจากหน้ามือเป็นหลังมือ ตัวอาคารที่สร้างจากศิลปกรรมชั้นเยี่ยม ชำรุดทรุดโทรมจากผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการ เหรียญตรา เข็มที่ระลึก วัตถุโบราณสูญหายไป อุปกรณ์สำนักงานของข้าราชการก็สูญหายไปด้วยเช่นกัน การประเมินความเสียหายเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็คงไม่พอ เพราะคุณค่าทางด้านจิตใจ คุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์ สัญลักษณ์ของฝ่ายบริหาร ความสง่างาม เกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศ ได้ถูกทำลายลงอย่างย่อยยับไปแล้ว และเรายังกล้าประเมินความเสียหายออกมาเป็นตัวเงินได้อีกหรือ ใครควรจะเป็นผู้รับผิดชอบ รัฐบาล พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย หรือประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ เหตุการณ์เช่นนี้ยังจะเกิดได้อีก เพราะขณะนี้การบุกเข้ายึดสถานที่ การปิดถนน การล่วงละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้อื่น มีให้เห็นอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นพฤติกรรมลอกเลียนแบบ เราจะปล่อยให้การกระทำผิดๆเช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประเทศไทยไม่ได้อีกต่อไป และที่สำคัญ ผู้ที่มีอำนาจเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ต้องตอบคำถามให้ได้ว่า การชุมนุมโดยสงบเปิดเผยและปราศจากอาวุธ ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง คืออะไรกันแน่